สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับกับผมรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับหรือหลายๆท่านเรียกผมว่าอาจารย์เจตนะครับรายการของเรานี่ก็จะเป็นรายการที่เอาวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องราวที่แชร์กันในโลกโซเชียลครับบางทีแชร์กันมาแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องมั่วนะครับแล้วก็บอกว่าเราจะพยายามหาคำตอบให้ทุกท่านครับแล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะครับเรามีการเผยแพร่ข้อความของเราเนี่ยครับทางด้านของเพจ Facebook นะครับชื่อว่าเพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตนะครับแล้วก็ที่สถานีวิทยุครอบครัวข่าวครับ FM 106 MHz ครับเรื่องนี้มาเป็นเรื่องไข่ปลอมอีกแล้วครับในคราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับไข่เหี่ยวจะเป็นไข่ปลอมนะครับมีการแจ้งมาจากจังหวัดเลยนะครับบอกว่าเจอไข่เหี่ยวครับแล้วก็ดูหน้าตามันเนี่ยนะน่าจะเป็นอาจจะเป็นไข่ปลอมที่ทำจากซิลิโคนหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องมั่ว เรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วนะครับถ้าใครติดตามผมมานานก็จะรู้ว่าผมชอบบอกตลอดแล้วอาหารปลอมหลายๆอย่างที่แชร์กันเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงแล้วโดยเฉพาะเรื่องของไข่เนี่ยครับจะมีประจำเลยที่ว่านี่ตอกออกมาแล้วไข่แดงสีแปลกไปไข่ขาวหน้าตาแปลกไปแล้วก็คิดว่าเป็นไข่ปลอมทำจากพลาสติกทำจากยางทำจากซิลิโคนอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับคราวนี้เป็นเรื่องของไข่เหี่ยวครับเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าที่จังหวัดเลยนะครับมีคนไปซื้อไข่ไก่มาจากรถปิกอัพนะครับบอกว่าที่มีหลังคามาซื้อจากใกล้ๆตลาดสดที่เทศบาลเมืองเนี่ยครับพอซื้อมาตอนแรกไข่ดูหน้าตาคล้ายๆไข่ไก่ทั่วๆไปนะแกะดูก็เป็นเหมือนกับไข่ไก่ทั่วๆไปนะครับแล้วก็บอกว่าดูแล้วเป็นยังไงเป็นเรื่องปกติเลยแต่พอตอนเช้าเนี่ยมาดูอีกทีนึงครับมันดูเหี่ยวๆย่นๆนะครับแล้วก็บอกว่าไข่แดงก็ดูเหนียวๆเนี่ยมันคล้ายๆแป้งหรือซิลิโคนคนก็คอมเมนต์กันใหญ่เลยว่าไข่ปลอมอีกแล้วนะครับลักษณะไข่ที่ดูเป็นหยักๆเหี่ยวๆเนี่ยครับมีรายงานมาหลายครั้งมากครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะครับและมันไม่ใช่ไข่ปลอมทำจากพลาสติกจากซิลิโคนแน่ๆครับในอดีตเนี่ยเราก็เคยมีรายงานมาตั้งแต่ที่เชียงใหม่นี่เป็นข่าวเมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็บอกว่ามีกระแสเรื่องเกี่ยวกับไข่ที่ว่าดูเหี่ยวๆเนี่ยครับแล้วตอนนั้นคนก็ไปเชื่อว่าอากาศหนาวก็เลยทำให้ไข่มันเหี่ยวตามไปด้วยนะครับซึ่งก็ไม่จริงอีกนะครับและคำอธิบายคือว่ามันเป็นเรื่องของการที่แม่ไก่ไม่สบายครับนะแล้วก็เป็นได้จากหลายสาเหตุมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการที่ไข่ไก่แม่ไก่ขาดสารอาหารหรือแม่ไก่อาจจะเรียกว่าเป็นโรคหลอดลมอักเสบติดต่อก็ได้นะครับมาลองดูนะครับบอกว่าเนี่ยครับตั้งแต่สมัยที่เชียงใหม่นะครับมีอาการที่บอกว่าไข่เหี่ยวเกิดขึ้นเนี่ยครับนะก็บอกว่าไข่ลักษณะนี้อาจจะเรียกเป็นไข่นิ่มก็ได้มันก็เลยดูค่อนข้างที่ไม่ค่อยแข็งนะครับ ตอนนั้นเกิดจากการที่ว่าแม่ไก่เนี่ยครับอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับบางทีอุณหภูมิร้อนเกินไปก็ไม่ดีอุณหภูมิหนาวเกินไปก็ไม่ดีตอนนั้นอุณหภูมิค่อนข้างหนาวเนี่ยครับแม่ไก่ก็อาจจะผลิตไข่ออกมาที่คุณภาพไม่ค่อยดีก็ได้นะถ้าเกิดอาหารที่แม่ไก่กินเข้าไปก็ไม่เพียงพอด้วยเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มของแคลเซียมเนี่ยครับตัวเปลือกไข่เนี่ยก็จะค่อนข้างนิ่มนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอาการห่อเหี่ยวอย่างที่ว่าได้นะครับซึ่งทางด้านของปศุสัตว์ก็บอกว่าปกติเนี่ยฟาร์มไก่ทุกที่ก็จะเจอ ไข่แบบนี้ครับแล้วก็เอาไปคัดทิ้งครับเพราะเธอมองเป็นไข่ไก่เกรดต่ำเอาไปขายตามร้านทั่วไปก็คงลำบากอาจจะไปทำพวกเบเกอรี่ทำขนมปังทั่วๆไปได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็หาข้อมูลเหมือนกันครับบอกว่าลักษณะของการมีไข่ที่เหี่ยวแบบนี้ในการของการติดโรคเนี่ยครับโรคหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดไข่แบบนี้ได้เรียกว่าโรคหลอดลมอักเสบติดต่อหรือ infectious bronchitis นะครับซึ่งลักษณะโรคนี้ก็เป็นโรคที่เป็นโรคประจำถิ่นครับสามารถจะเกิดขึ้นได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยแต่ว่าก็ไม่ได้เกิดบ่อยอะไรนะครับแล้วก็ลักษณะคือว่ามันทำให้ศาสตร์ของการทางเดินหายใจของไก่เนี่ยมีปัญหานะครับเกิดการอักเสบแล้วการอักเสบมันก็ลุกลามครับไปสู่ส่วนอื่นเช่นท่อนำไข่นะครับเมื่อเกิดการอักเสบที่ท่อนำไข่เรียบร้อยการสร้างเปลือกไข่ระหว่างที่ไข่ออกมาจากแม่ไก่เนี่ยครับก็สภาพไม่ดีครับแล้วก็ทำให้เกิดอาการห่อเหี่ยวที่ว่าได้แล้วข้อสำคัญคือจริงๆแล้วโรคนี้ไม่ใช่โรคที่อันตรายนะครับไม่ใช่โรคที่ติดต่อจากไก่มาสู่คนและสัตว์ที่เราเอาไข่ไก่มากินนะครับฉะนั้นจริงๆเอาไข่ไก่พวกนี้ไปกินได้นะครับก็อาจจะมีความสับสนกันบ้างเพราะหลายๆคนก็บางทีก็บอกว่าบางองค์กรก็แชร์ว่าเอ๊ะมันเป็นโรคอื่นหรือเปล่านะครับบางคนก็บอกว่าไม่ใช่ไข่เหี่ยวเนี่ยไม่ใช่จากโรค ติดต่อทางด้านทางเดินหายใจอักเสบเป็นต้นอาจจะเป็นโรคอื่นหรือเปล่าก็เป็นได้หลายสาเหตุครับฉะนั้นเราตัดสมมติฐานทิ้งไม่ได้นะครับก็ยังมีสิทธิ์ได้บางคนบอกว่าเป็นเรื่องมั่วที่เป็นบอกว่าเป็นโรคติดต่อเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็ไม่จำเป็นนะครับมันเป็นได้หมดหลายสาเหตุแต่ที่สำคัญครับคือมันไม่ได้เป็นเรื่องของไก่ปลอมแน่ๆครับเพราะฉะนั้นเรื่องสรุปนะครับเวลาเจอไข่เหี่ยวๆพวกอย่างนี้นะครับตามคาบข่าวเนี่ยครับแล้วบอกว่าเป็นไข่ปลอมทำจากพลาสติกจากยางจากซิลิโคนเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วครับ